โอ๊ยทำไมมันเงียบแบบนี้ลูกค้าจะมากี่โมงคะบอกหน่อยได้ไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันแม่ค้าขายข้าวแกงบีกมลาส เอียดศรีชายนะคะมายืนบ่นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เช้าลูกค้าไม่มากันเลยค่ะอะไรอะไรมันก็ไม่ดีนะคะข้าวของก็แพงอย่างไข่ไก่นี่ขึ้นราคาอีกแล้วนะคะคุณลูกค้าถ้าจะมากินไข่พะโล้ไข่ลูกเขยไข่ต้มอะไรต่างๆแม่ค้าขอปรับขึ้นราคานิดนึงอย่าว่ากันนะคะโอ๊ยกลุ้มใจจริงๆเลยพอเงยหน้ามองฟ้าฝนนี่ก็คลึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วสิคะคุณลูกค้าขาอย่างวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือเองยังมีฝนตกได้ถึง 60% ของพื้นที่นะคะตกอยู่หลายๆพื้นที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 30% ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 40% ของพื้นที่ส่วนมากตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามภาคตะวันออกฝนตกได้ 40% ของพื้นที่นะคะส่วนมากจะตกที่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า1เมตรค่ะภาคใต้ฝนตก 20-40% ของพื้นที่นะคะส่วนมากตกที่ปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะคะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 30% ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศานะคะ โอ้ยถ้าจะเงียบแบบนี้ไม่ขายมาแล้วค่ะข้าวแกงเปลี่ยนอาชีพดีกว่าไปเลี้ยงไก่ไข่ถ้าจะรุ่งรายได้น่าจะดีนะเนี่ยเพราะว่าราคาไข่ไก่ปรับขึ้นรายวันเลยนะคะโอเคขอตัวไปศึกษาวิธีการฟักไข่ของไก่ก่อนก็แล้วกันลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะแต่ระหว่างนี้ช่วยมาอุดหนุนก่อนได้ไหมล่ะก็ทำมาแล้วเนี่ย กับข้าวน่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ